โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวรัน KRNL ที่ทุกคนขอมากันเยอะมากๆเลยนะครับ เห็นในคอมเมนต์บอกว่าแจกตัวรัน KRNL หน่อยครับ อันนี้ก็แจกแล้วนะครับ แล้วก็ก็ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ของผมใช้เป็น Android ที่ สิบสอง นะครับ ผมผมไม่รู้ว่าคนอื่นใช้ Android ที่สูงกว่านี้มันจะเข้าแล้วมันหลุดหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาสอนหาคีย์กันเลย ก็กดเป็น Link Verity นะครับสำหรับใครที่มันให้หานานมากก็เป็น Root Lab ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะสอนเป็น Link Verity ดีกว่านะ เพราะว่ามันรวดเร็วดี กด Copy Link กลับไปที่หน้าจอ Home แล้วก็เข้า Google Chrome ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็บวกแท็บมานะครับ แล้วก็วางลิงก์ลงไปกด Enter ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็กด Verify แบบนี้เลย กด Next Checkpoint นะครับ โอเค มันจะเด้งมาที่หน้าตาแบบนี้นะครับผม กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด get link ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันก็เลื่อนลงมาแล้วกด get link แบบนี้นะ กดปุ่มสีส้มๆตรงนี้ โอเค ถ้าในโทรศัพท์มันจะมีปุ่ม skip อยู่นะครับ แบบนี้เขียนว่า skip นะครับ กดไปได้เลย แล้วก็รอนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กด get link ได้เลยนะครับ กด open ได้เลยนะ แล้วก็จะให้ทำแบบเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ทำแบบเดิมได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กด copy to clipboard ได้เลยนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาในเกม เข้า map เข้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดวางตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกด verify key แบบนี้นะ โอเค ก็ได้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีรันสคริปต์ก็ก็ลบตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็วางสคริปต์ลงไปแล้วก็กดรันได้เลย แต่ผมไม่มีสคริปต์นะ ผมเลยไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย